สวัสดีครับอยู่กับผม เจ เค แอล นะครับผม ก็ในคลิปนี้ผมจะมาเปิดกาชาเกียร์ สามพัน รูบี้นะครับ ซึ่ง ไอ ดี นี้ผมก็ เป็น ไอ ดี ไก่บี้ที่ผมดองมาตั้งแต่รอบ อืม โคตรแสงโคตรมืดแล้วนะ ของเดือนมกรานะครับ ตอนนี้ก็เดือน เมษานะครับ ก็รูบี้ที่ผมมีก็จะประมาณนี้เลยนะ สามพันห้าร้อย รูบี้นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้อัพแสงหรือว่าเกียร์โดนให้ผมบ้างหรือเปล่านะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ ตู้ก็เพิ่งมาเลยนะ แล้วผมก็ อาจจะมาเปิดนะครับ ทั้ง Ranger ทั้งเกียร์นะ Ranger จะเปิดแค่ตัวกาชานะครับ แล้วก็ เปิดเกียร์ สามพัน นะครับ มาดูกันนะว่า จะได้เกียร์อะไรบ้างนั่นเองนะครับ โอเค let's go ครับผม สำหรับ ตั๋วกาชาสิไป ไม่ต้องลุ้นอะไรมาก ผมว่าไม่น่าจะได้ลุ้นอะไรหรอกนะ เรียบร้อยครับ โอเค ต่อไปครับ เปิดเกียร์กันดีกว่านะครับ ซึ่งเกียร์นี่ต้องพิถีพิถันหน่อยนะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะ เกลือหรือเปล่านะครับ ก็มาลุ้นกันดีกว่านะครับ ไปกันเลยครับผม รอบแรกคาถาเกียรติยศครับ หมวกปีกเมฆ กางเกงย่ำ กางเกงยามครับ โอ้โห สองอันเลย รองเท้าเตียวหุยครับ อุ้ย หูฟังด็อกเตอร์เซโน่นะครับ ก็ถือว่าเปิดหัวยังดีนะครับ ก็ยังดีไม่ได้แย่มาก แต่ก็ สามพัน รูบี้ผมก็ ไม่คาดหวังอะไรมากเท่าไหร่ เพราะว่า ไอ ดี นี้มันเป็น ไอ ดี ไก่นะครับ เหรียญแห่งความกล้าครับ กระเป๋าแห่งความมืด เข็มขัด ค้อน ดาบสีดำ ไม้คทานะครับ เรียบร้อย รอบที่สามครับ อ่า ก็มาลุ้นกันนะ ขอโดนสักชิ้นก็ยังดีนะครับ ปืนแมกนัมนะ คาถามนต์ดำครับ เกราะฟีนิกซ์ ค้อนหัวกะโหลก เข็มขัด โอ้โห ผ่านไปรอบที่สาม โอเคครับ มาดูกันนะว่าจะได้เกียร์อัพแสงสักชิ้นหรือเปล่า เพราะว่า ไอ ดี นี้ผม เปิดโคตรแสงแล้วไม่ค่อยเกลือนะ แต่ก็เกลืออยู่ดีแหละ ตัวมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ก็ขออัพแสงสักชิ้น แล้วก็เกียร์โดนสักชิ้นนะครับ ผมพอใจละ เลื่อยไฟฟ้าครับ กำไลไข่มุก คาถา กางเกง ไม้คาถา คาถามนต์ดำ เรียบร้อยครับ ไปกันต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รอบที่แปด ไปกันเลย มาลุ้นกันนะครับ ว่าผมจะได้ตามที่ผมต้องการไหม อัพหนึ่ง เราก็โดนหนึ่งนะครับ สาม สี่ ห้า โอ้ย หก ค้อนลีโอนาร์ดก็ได้อยู่นะ ผมก็น่าจะเอาไปใส่ให้กับลุงเคนะครับ โอเคไปกันต่อ ตอนนี้เปิดไปทั้งหมด หนึ่งพัน รูบี้นะครับ ได้เกียร์เจ็ดมาสองชิ้นนะ ได้ชิ้นเดียวแล้วก็เกียร์แปดหนึ่งชิ้นนะครับ แส้หางปีศาจ ไม้กวาดครับ <coughs> ขออภัยครับ โอ้โห อุ้ยถุงมือ ถุงมือ ถุงมือ โอ้โห เกมมันกวนส่งหรือเปล่าเนี่ย ถุงมือนะครับ ได้ถุงมือมาสองชิ้นเลยนะ ถ้าเป็นเกียร์นอนก็ถุงมือเซโน่สองชิ้นนะครับ แต่มันไม่ใช่นะ มันเป็นถุงมือแซลลี่กับถุงมืออะไรอะ ถุงมือแห่งความมืดใช่ไหม อ่านไม่ทันนะครับ ไปกันต่อครับ ขวานลม กระเป๋า โอ้โห ดาบคริสตัลนะครับ ต่างหู เข็มขัด โอ้โห อื้อหือ แม่ง ไม่รู้ว่าตัดสินใจถูกหรือเปล่านะ ที่จริงควรจะดองต่อนะ ผมว่าผมจะดองได้สัก เจ็ดพัน แล้วค่อยเปิด แต่ว่ามันทนไม่ไหวจริงๆนะ มือมันคันจุกยิกจุกยิกนะครับ โอ้โห นาฬิกาสองอัน โอ้โห อืม เปิดไปกี่รอบละ อ่า เท่าไหร่แล้ว แปดรอบแล้วนะครับ อีกเจ็ดรอบสุดท้ายนะ ผมอาจจะเปิดแค่ สามพัน หรือไม่ก็อาจจะใส่หมดเลยนะ สามพันสี่ นะครับ ขอโดนหนึ่งชิ้นแล้วก็เกียร์แสงหนึ่งชิ้นเอง ไม่ได้เยอะเลย นะ ขอละ ได้ไหม โอ้โห กำไล หมวกแม่มด ตำรานะครับ กุญแจ คนู โอ้โห รัวๆเลยมา รอบนี้ลองรัวๆดู ปั๊บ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  อื้อหือ รัวๆก็เกลือรัวๆนะครับ อ่ะ ขอ ขอลอง ขอลองดูนะครับ เปิดไป สองพัน รูบี้แล้วนะ ก็โดนยังไม่ได้สักชิ้นนะครับ แล้วก็เกียร์แสงยังไม่ได้สักชิ้นเลยนะ โอ้โห กบยังเกลือเพื่อน ถ้าได้เกียร์แสงผมปั้นแชมเปญแม็กเลย ไอดีนี้ อัพแสงนะ ถ้าได้เกียร์อัพแสงหนึ่งชิ้น ผมปั้นแชมเปญ ไป let's go ครับ อือหือ ทวน เลื่อยคม ถุงมืออีกละ โอ้โห เข็มขัด รองเท้าก็ได้อยู่นะ นาฬิกาเบนเทนเนี่ย มาทำไมเยอะแยะนะฮะ ไปกันต่อครับ ขอยกเลิกหน่อยนะ ขอลีลาหน่อย ไป เอ่อ ขอเถอะนะเพื่อน อย่าได้จริง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เรียบร้อยครับ ห้ารอบสุดท้ายนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อุ๊ย ก็ยังดีนะ รองเท้า โอเคครับ อีก สองรอบสุดท้ายก่อนไปกล่องการันตีนะครับ ขอเธอเกียร์โดนหนึ่งชิ้น อัพแสงหนึ่งชิ้น ไม่ได้อะไร ไม่ได้เยอะเลยนะ มาลุ้นกันนะครับ สองรอบสุดท้ายก่อนกล่องการันตี เกาะศักดิ์สิทธิ์ ค้อน มน มงกุฎ ถุงมืออีกละ โอ้โห รอบสุดท้ายครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห เรียบร้อย เหลือห้าร้อยรูบี้สุดท้ายนะ เดี๋ยวผมมาเปิดนะครับ กล่องการันตีเกียร์นะครับ ยกเลิก ไม่ใช่ยกเลิกสิ กล่องกระโดดห้าครั้งผมจะกดนะ สองครับ สาม สี่ ห้า แล้วก็ครั้งที่หกไป โอ้โห หูฟังด็อกเตอร์เซโนมาสองอันเลย ก็ยังดีที่ไม่ออกหกดาวให้ผมนะ ไปกันต่อครับ ห้าร้อยรูบี้สุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ้าว ขอเปิดกบอีกสักรอบหนึ่งนะครับ สาม สี่ ห้า หก โอ้โห กบดำตัวเยอะอีกละ ถ้าได้จริงนี่จะปั้นจริงเลยนะ แชมเปญอ่ะ ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย สิบสองแล้วเนี่ย เดี๋ยวยัดให้เลย ไป รอบสุดท้ายครับทุกคน เกียร์ มัว สักชิ้นเถอะ ขอโดนก็ได้ ไป นะครับ มาลุ้นกันนะ ค้อนอีกแล้ว เกาะฟีนิกซ์ กุญแจปีกนางฟ้า เลื่อยไฟฟ้าครับ เกาะศักดิ์สิทธิ์ โอ้โห จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับ รูบี้ สามพันสี่ นะ ก็ โอเคครับ ไปเปิด ไอ ดี ไก่บี้ผมต่อดีกว่านะ ผมจะมีอีกประมาณ สาม ไอ ดี นะครับ น่าจะ ไอ ดี ละพันบี้มั้ง ไปลุ้นกันต่อดีกว่านะครับ โอเคครับ มาต่อกันที่ ไอ ดี นี้นะ ตอนแรกผมพูดว่าอะไร มี ไอ ดี ไก่บี้อีกสามใช่ไหม แต่ ผมเปิด ไอ ดี เดียวน่าจะพอละ ไอ ดี อื่นผมเก็บไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่า เผื่อเปิดเกียร์รอบต่อๆไปนะครับ โอเค ไอ ดี นี้ผมมีคุณกินไฮเปอร์แม็กนะ เกียร์ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มาซิล อ่า ไมกี้ครับ แล้วก็ไทจิ แล้วก็มี เจสแสงนะ ไอ ดี นี้ถ้าได้อัพแสงมาก็ใส่ให้เจสนะครับ ถ้าได้เกียร์อัพแสงกบไฮเปอร์ที่ผมมีทั้งหมดผมจะยัดเจสแสง พูดอะไรไม่ดีออกไปหรือเปล่า รู้สึกว่า อาจจะเป็นลางนะครับ โอเค ไอดีนี้ ตั๋วกาชา ยี่สิบ ใบครับ แล้วก็รูบี้พันห้า ผมจะเปิดเกียร์พันสี่เลยนะ โอเค มาลุ้นตั๋วกาชาก่อนดีกว่านะครับ ขอเซนคูหรือไม่ก็เซโน่ก็ได้เอามาสะสม อือหือ มันไม่ให้นะสิ โอ้โห โอเค เปิดเกียร์กันดีกว่านะครับ ไอดีนี้ขอเกียร์โดน อ่า สักชิ้น หนึ่งก็ได้ เพราะว่ารูบี้มีแค่พันห้านะ แล้วก็ถ้าได้อัพแสงผมจะยัด กบไฮเปอร์ให้เจ็ดแสง อุ้ย ก็ได้อยู่ ทำไมแบบ ไอดีนี้น่าจะเป็นไอดีลูกรักผมเลยนะ ทั้งเกียร์สวยตัวสวยเลยนะครับตอนนี้ ก็ได้ก็ได้ ได้อยู่ได้อยู่นะ ไปกันต่อครับ รอบที่สอง ไปกันต่อครับ แว่นปีกเมฆนะ ไม้กวาด กรอบฟีนิกซ์ เข็มขัดอมตะ ปากกา กำไลครับ ได้มามันก็ใช้ได้แหละนะ แต่ว่าออฟต้องเป็นรถแรกนะครับ แต่เอาจริงใครมีกระดิ่งคริสต์มาสอยู่แล้วก็ใช้กระดิ่งดีกว่านะครับ ไปกันต่อครับ รอบที่สามนะ แว่นฟีนิกซ์ ขวาลม กุญแจ ขวาลมอีกละ กระเป๋า อือหือ คาถานกแก้ว สี่รอบสุดท้ายนะครับ มุ้ยก็ได้อยู่หมวกสุดแกร่งลีโอนาร์ดนะครับ ตอนนี้เปิดมาทั้งหมดเท่าไหร่ละ สี่ ห้า โอ้โห ทำไมไอดีนี้มันออกดีจังอะ รูบี้แค่พันเดียวเองนะ อ่า เปิดมาทั้งหมด ตอนแรกมีอยู่พันห้าใช่ไหม แปดร้อยนะครับ เปิดมาแปดร้อยได้เกียร์เจ็ดดาวทั้งหมดสี่ชิ้นแล้วนะ ก็ตก อ่า ชิ้นละสองร้อยรูบี้เลยนะครับ ไปกันต่อนะ สามรอบสุดท้ายครับ ไปกันต่อ ขวานลม กุญแจ เลื่อย เมดูซ่า ตกใจหมด โอ้โห เมดูซ่าซ้ำ โอ้โห เห็นขึ้น ดี เอส ไง ผมนึกว่าเป็นเกียร์เจ็ดหรือไม่ก็เกียร์แปด เอ๊ะ ขอ ขอ ขอเกียร์แปดดาวหน่อยสักชิ้น ได้ไหม โอ้โห ปืนสแตนลีย์อีกแล้วนะครับ ไอทีนี่มันดวงดีกันไปหรือเปล่าเนี่ย มันเป็น ไอ ดี บัฟดวงจริงนะครับ ผมไม่ได้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ เกียร์โดนมาสามชิ้นแล้วนะครับ ก็ใครอยากลองเปิดก็ไปเปิดตามกันได้นะ แต่ก็แล้วแต่ดวงของ เพื่อนๆทุกคนด้วยนะกันนะครับ อย่างผมอะ ไอดีแรกมันก็ไม่ได้ดวงดีอะไรขนาดนั้นนะ มันมาดีที่ไอดีนี้เนี่ยแหละนะครับ พันห้าร้อย รูบี้เกียร์โดนแน่นอนสามชิ้นอะ ค่อนข้างที่จะ โอเวอร์ประมาณนึงเลยนะ โอ้เรียบร้อยครับรอบสุดท้ายเกลือ โอเค เปิดกบกันดีกว่านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้โห กบดำแปด เอ่อ กบดำแปดดาวสามตัวนะครับ เวอร์นะ ไอดีนี้ พูดจริง ไอดีนี้มีกบดำเท่าไหร่ สี่ตัว ก็สรุปนะครับ สำหรับ หนึ่งพันห้าร้อย รูบี้ของ ไอ ดี นี้นะครับ ก็ได้ปืน สแตนลีย์มาสามชิ้นนะครับ แล้วก็หมวกหนึ่งชิ้น แล้วก็มีเข็มขัด ไม่ใช่เข็มขัดสิ ปากกาอัจฉริยะนะครับ อีกหนึ่งชิ้นนะ ก็ คุ้มค่ากว่า ไอ ดี แรกเยอะเลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ